โทษนะแถวบ้านผมเนี่ยอีกนิดนึงนี่ก็จะสิงกันอยู่แล้วนะฮะ
ผมนั่งกับพื้นเลย
คุยกันแบบกันเองใจครับพี่
ใจครับ อ๋อ
ครับ
เพราะว่า
พี่ทางนี้ไม่ดีครับต้องนอนครับต้องนอนเนี่ยใจเย็นครับใจเย็นโอเคนะฮะก็ วันนี้เนี่ยเราได้เห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับก็หลายคนเห็นกันในบ้านเห็นกันในคอนเสิร์ตเห็นไกลๆ
ครับ ฮะ
วันนี้ได้ใกล้ชิดกันนะฮะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละวีแนะนำตัวกันอีกนิดนึงเพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเพิ่งมาเชียร์
ผมมีข้อสงสัยครับทำไมสองคนนี้ต้องอยู่ข้างกันตลอดเวลา
เออ เป็นเป็นเป็นได้สองอย่างครับผมไม่เป็นแฟนกันก็เป็นจิ้นกันนะฮะ
โอ้โห
ชัดนะ ยศ อ่า อะไรนะ อ้าวเกมน้ำขอเสียงหน่อยเร็ว โอเคโอเค
จีจี
จ๋า
พี่จีดอกเมื่อกี้
ดอกแต่แต่
จุกบอกเลยขอบคุณนะฮะเอาล่ะ
จุก จุกเลยใช่ไหมฮะ ก็ อ่ะจ้ะ
เดี๋ยวเราจะมาให้น้องๆแนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะในฐานะที่ออกจากบ้านนะครับครบเจ็ดครบเจ็ดวันแล้วก็รู้ตัวแล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งไม่ใช่
ใช่ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สัมภเวสีนะฮะรู้ตัวเจ็ดวันกลับมา
นะฮะ
เริ่มที่อ่ะวีหนึ่งก่อนครับน้องบุ๊คครับมาเลยครับ
แต่นะฮะแต่นะครับมีแต่นะฮะเราจะแนะนำตัวเฉยๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้
ต้องยังไง
ต้องมีท่า present ด้วย
โอ้ใช่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่าแบบชูสองนิ้วสลาเฮโยมันธรรมดาไปถ้าเกิดว่าทำท่าแบบนั้นตกรอบเลยนะฮะ
ฮะ
ครับต้องทำท่าแบบเจ๋งๆออกมาเออมาเอาเลยครับ
ต้องต้องต้องมีตัวอย่างไหมฮะ
อ่ะคุณกิน
เอามีตัวอย่างอ่ะภูมิภูมิตัวอย่างก่อน
ผมว่าผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมว่าตัวอย่างเอาเอาน้องเสื้อเทาเนี่ยแหละฮะมา
เอาเอา
มาครับมาเลยฮะเอาตัวอย่างนิดนึงครับกรี๊ดดังสุดแล้วครับในกลุ่มมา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 
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เอาตรงนั้นแหละอ่ะปรบมือหน่อย สมมติว่าถ้าน้องประกวด เอ เอฟ แล้วน้องจะแนะนำตัวแบบไม่เหมือนชาวบ้านแล้วน้องจะทำไงหนึ่งสองสาม นับเสียงดังเลยเจ็บคอเลยเนี่ยมาหนึ่งสองสาม ตกรอบเลยครับผม
สวัสดีครับทันสกรครับ
เอ้
อ่า
ยโอ้โห สายตาบาดมาก
นะครับไม่ชอบนะฮะ ไม่เลยอ่ะขอเชิญคนแรกเลยครับ วีหนึ่งนะครับ
เอ้ยโอ้โหเซ็กซี่มาก หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ มุกวีหนึ่งค่ะ
โอ้ ลักษณะเหมือนอึนชัยโยนะฮะ
ฮะ
โอเคครับนี่คือ วี หนึ่งนะฮะ
อ่า
ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวดู วี สองกันบ้างดีกว่า
ครับผม เฮ้ยหยุด ตัวนี้เก็บไว้สุดท้าย
เก็บไว้โอเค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  เราข้ามไป วี สิบสองเลยไหม เดี๋ยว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 เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแชมป์แชมป์แชมป์เก็บไว้ก่อนแชมป์เก็บไว้ก่อนวี
แซวแซวแซว
วี สาม วี สาม น้องจักจัน โอ้โห หนึ่งสองสาม ท่าเธอแบบเป็นท่าที่สวยเลี่ยราดมากเลย
โอ้โหอันนี้อะไรคนหรือขี้ฮะ
สุดยอด
เรียราดเชียว
โอเคนี่คือวี
นะครับ
สามนะ วี สี่บ้างดีกว่ามาเอ้ย น้องปอนสุดหล่อเรา หนึ่งสองสาม โอ้โห โอเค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 จริงๆตอนนี้มีซิกแพคเข้ามาแทนที่แล้ว
โอ้โหเหมือนโดนตบหน้าอีกแล้วเมื่อกี้
เออ อ่ะเมย์บ้างดีกว่า วี ห้าเมย์มา
เสียครับ
โอ้โห
ก่อนจะแนะนำตัวนะครับถ้าใครกรี๊ดให้ผมนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้
เมย์ ครับเมย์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 
วอร์มเสียงก่อนไหม
อันนี้ลักษณะไม่ได้วอร์มมาก่อนใช่ไหมฮะ
แล้วผมจะเล่นอะไรต่อทีนี้
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่กรี๊ดให้เมย์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเสียหวยประมาณสี่สิบล้านแล้วนะครับ ก็มาถูกรางวัลอ่ะนี่คือเมย์ วี ห้า วี หก กันบ้างดีกว่า
มาเลยฮะ
วี หก ครับ หนึ่งสองสาม
อ่า
ยิงทีเดียวกระจายเลยฮะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหนี่คือ
เธอชื่ออะไร
เธอชื่ออะไรเกี่ยวอะไรกับท่าคะ
ชื่อแม็กฮะน้ำลาย
อ๋อ
อ๋อแม็กแม็ก
มันเกี่ยวกันกับปืนโอเค
นะครับอ่าแล้วก็แนะนำแม็กนะครับว่าไม่ต้องร้องเพลงนี้อีก ว่าแรง
แสดงว่าร้องดีมากจนไม่อยากจะให้เหมือนใช่ไหมฮะ
แซวแซวที่แซว
เอาวีเจ็ดก็ดีกว่ามาน้องเว โอ้โห หนึ่งสองสาม โอ้โห ท่านี้
เวโปรตีน
ต้องบอกนิดนึงครับว่าน้องเว
อ้าวใช่ด้วย
ใช่ไหมฮะ ไม่ต้องบอกนิดนึงว่าที่น้องเวทำท่านี้แสดงเห็นว่ารากฐานมั่นคงมากเลยนะครับ
พี่จี
ก็เบ่งกล้าม
ขาใหญ่ครับขาใหญ่
เบ่งกล้ามไง
รากฐานรากฐานอยู่ข้างบนเหรอ
อ๋อ โอเคโอเค
เอาเราว่า
ผมก็มองผิดมาวีแปดก็ดีกว่าเอ้ย น้องปุนปุน
เฮ้ยท่าสวยอ่ะยัง
ยังหนึ่ง สองสาม ปูนปูน โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเงียบเงียบวะ
เออกำลังกำลังงงอยู่ว่าน้องปูนกระดก เอาโอเควีแปดแล้วนะตอนนี้
อ่า
วีเก้าก็ดีกว่าหมวยลี่ โอ้โห คิว ต้องบอกคิวนิดนึงครับว่าน้องคิวเนี่ยเป็นคนที่ตาแหลมมากเลยนะฮะ
ฮะ
นอกจากผมเซ็ตมาแหลมแล้วตายังแหลมอีก เลือกไม่ถูกคนมาก อ่ะน้องหมวยลี่ไปแล้วเรียบร้อยต่อไปก็ดีกว่าเราอยู่เราถึงวีอะไรกันแล้วนะ
มีมีการนัดแนะกันเล็กน้อยนะ
มาน้องคิวครับหนึ่งสองสาม ที่เมื่อกี้พี่จีแซวเซลอะไรไปทั้งหมดเนี่ยเข้าใจผิดมาโดยตลอดครับครับผม ชัดเลย อันนี้ไม่ได้แสดงใช่ไหมครับนี่ของจริง ชัดเลยน้องคิวเรา อ้าว สาวสวยเสียงห้าว อะไรนะอะไรนะ โอ้โห ใครอยากจะลองพับบ้างครับเมื่อกี้ใครอยากจะลองพับที่เดิมบ้างเมื่อกี้ อยากใช่ไหมครับแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนแหมโหเสียงห้าวมากเท่มาก
เมื่อ เมื่อเมื่อกี้คือท่าอะไรครับเมื่อกี้คือท่าอะไร
เออ
บ้านค่ะ
ก่อนบ้าง
อ๋อ
คือเราสังเกตสังเกตนิดนึงนะว่าน้องน้ำเสียงห้าวเพราะว่าใช้ไมค์สองตัวพูดเพื่อ จริงๆแล้วไม่ห้าวขนาดนี้เราเอาไมค์ออกตัวหนึ่งเสียงหวานเลยนะฮะ
ใช่
แอบ
เฮ้ยเขาหวานได้ไอตอนที่เป็นวิกละครเวทีเขาก็เป็นแบบแบ๊วๆอย่างนี้
ใช่ไหมฮะโอ้ยแต่ว่าผมดูเขา week final น่ะหูเสียงเขาทรงพลังมากเหมือนรักดีเหมือนเขาเกลียดใครอยู่ไม่รู้ ผมดูแล้วผมขนลุกถึงท้ายทอย
ขนาดนั้น
อะไรนะ พอแล้วกันพอแล้วกันพอแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำงานทำการก่อน
อ่านะฮะ
วีสิบสองบ้างดีกว่าแชมป์ โอเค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 
เราละคนนี้ไว้
ละไว้ก่อนละไว้ก่อน
แชมป์อ่ะเอาไว้สุดท้าย
อ่าโอเคโอเค
น้องภูมิครับนะ
น้องภูมิ วี สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตะกี้ไม่ไม่ไหนเสียงหวานนะ
ไม่ไหนครับ
ขอลองหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ สวัสดี เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ ไม่ดี
มากเลยครับ
โอเคงั้นใช้ไม้นี้เนาะ
ถามน้องภูมิตรงๆเลยดีกว่า
อะไรครับ เอ้ยอะไรหรอ
ถามน้องภูมิตรงๆเลยดีกว่าครับ
แหม
จ๋า
เสียงครับ
เป็นเป็นใช่ไหมฮะ
เป็นอะไรฮะเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายถูก
ทุกอย่างเป็นการแสดงหมด
ต้องครับผม
ดูอย่างนี้นะไม่ความดันก็เบาหวาน
จ๋า เออเป็นได้อยู่สองอย่างเดียวโอเคแช่งน้องซะงั้นมาหนึ่ง
ไม่เสียงหวาน
สองสาม
ปีสองน้องพี original original เกลียดตัวเองจริงๆ
เห็นปากน้องภูมิแล้วน่าจูบมากเลยฮะโอ้โหสุดยอดจริงเลยมาและแชมป์
ข้างหน้าข้างหน้า
น้องเอ็มครับ
รบกวนข้างหน้าอย่าถ่ายช้อนนะฮะ
ข้างหน้าผมเห็นถ่ายช้อนน้องเอ็มน้องเอ็มทำอะไรก็น่ารักหมดครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ดูดิครับ